สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนบทเรียนใหม่กัน คลิปที่แล้วคุณครูให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมเอ่ย วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรียนเนื้อหากัน แต่ก่อนอื่นที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูนะคะ มีงานนะคะที่จะต้องให้นักเรียนทำก็คือ เราได้เรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพงานทั้งหมดนะคะ ก็คือ 1 หน้าก็คือ 1 ภาพใช่ไหมคะ มีกี่หน้าก็ถ่ายไป โดยในทุกหน้าที่นักเรียนทำงานเนี่ย ให้นักเรียนเขียนชื่อของตัวเองไว้ด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลานักเรียนส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์เนี่ย คุณครูก็จะได้รู้ว่า งานนั้นน่ะเป็นของใครนะคะ ดังนั้นให้นักเรียนเขียนชื่อไว้ทุกหน้าเลยนะคะ งานของหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่แบบทดสอบ ก่อนเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีงานที่คุณครูสั่งนะคะ ก็คือให้เขียนตามคลิปวิดีโอลงในสมุดใช่ไหม แล้วก็ปิดท้ายด้วยแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนกับแบบทดสอบหลังเรียนเนี่ย ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ คุณครูก็จะนำเอางานของนักเรียนแล้วก็ข้อสอบเนี่ยที่นักเรียนได้ทำเนี่ยนะคะมาให้คะแนน ซึ่งคะแนนตรงนี้นะคะเป็นคะแนนที่เก็บจริงๆทุกอันเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องทำงานให้ครบ นักเรียนจะได้มีงานครบนะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนทำงานครบนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เกรดนักเรียนเนี่ยจะได้คะแนนเยอะแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ขอแค่ให้ทำงานให้ครบนะคะ ทีนี้วิธีการส่งงานคุณครูเนี่ยได้ไปสร้างอัลบั้มนะคะ ไว้ในกลุ่มของห้องป.2 แล้วทั้งป.2/1 และป.2/2 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอยู่ตรงไหนอ่ะดูตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนถ่ายรูปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเข้ามาในไลน์นี่ตัวอย่างห้องป.2/2 ก็เข้าไปในโน้ตตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือโน้ต กดเข้าไป ขอโทษ เข้าไปในตรงนี้เข้าไปตรงนี้จะมีจุด3จุดนะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่าอัลบั้ม เห็นไหม อัลบั้มนี้ชื่อว่าส่งงานวิทยาศาสตร์ป.2 ให้กดเข้าไปเลย ตรงนี้ จะมีคำว่าเพิ่มรูป ตรงนี้นะคะ3จุดตรงนี้กดตึ๊กเนี่ยจะมีคำว่าเพิ่มรูป เราก็ไปเลือกเอารูปที่เราเนี่ยได้ถ่ายงานของเราเนี่ยลงไป นะคะ สมมุติว่าครูนะคะ เลือกภาพนี้ครูก็เลือก แล้วครูก็ กดตรงนี้แล้วก็ส่งลงไปนะคะ ก็จะเป็นการอัพรูปนะคะแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการส่งงานป.1/2 กับป.1/1 ก็คือทำเหมือนกันเลย ให้ถ่ายรูปงานทั้งหมดของนักเรียนนะคะลงมา โอเค นี่คือวิธีการนะคะ ก็ให้ส่งงานด้วยคุณครูให้คะแนนนะคะ ทุกคนเลยที่ส่งนะคะ งานทุกชิ้นเนี่ยจะเต็ม 10 นะคะ ใครทำงานมาส่งคุณครูคุณครูให้เลย 10 คะแนน ส่วนคะแนนที่ต่างกันคือ แบบทดสอบนะคะ ก็จะแล้วแต่ว่าใครได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ นี่คือวิธีการส่งงานนะคะ แล้วก็ส่งมาเลย คุณครูก็จะตรวจให้นะคะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องทำหลังจากที่เราเรียนจบในหน่วยการเรียนรู้ที่1แล้วนะคะ ทีนี้ ต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านักเรียนทำงานเสร็จแล้ว เช่นดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว คุณครูมีงานให้นักเรียนทำใช่ไหม นักเรียนก็ทำเลย แล้วก็เขียนชื่อไว้ข้างล่างด้วย แล้วก็ถ่ายภาพนั้นน่ะ ส่งลงมาในกลุ่มเมื่อกี้ได้เลย ในอัลบั้มเดียวกันเลย ที่บอกว่าส่งงานวิทยาศาสตร์ ให้ส่งเข้าไปในอัลบั้มนั้นได้เลย คุณครูก็จะไปเปิดดูทุกวันว่า ใครส่งงานนี้แล้วบ้าง ใครยังไม่ส่งนะคะ ต่อไปนี้เมื่อทำงานเสร็จแล้ว สามารถส่งลงไปในอัลบั้มได้เลย คุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะ ค่ะสำหรับในบทนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ แต่ในวันนี้ก่อนที่เราจะไปรู้จักสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต คุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนเรียนรู้คำศัพท์ก่อน ซึ่งคำศัพท์ที่เราจะเรียนในบทนี้นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 คำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้ฟังก่อน นักเรียนลองสังเกตดูว่ารอบๆตัวเราเนี่ย จะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมลูก ตัวเราเนี่ยจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิต แล้วอะไรบ้างล่ะที่ไม่มีชีวิต เช่น สิ่งที่เรากำลังมองอยู่ตอนนี้ก็คืออะไร คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆพวกนี้คือสิ่งไม่มีชีวิต ส่วนสิ่งมีชีวิตล่ะ ตอนนี้ก็คงจะมีอะไรบ้างในบ้านของเรา ตัวเรา คุณพ่อ คุณแม่ หรือบางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงน้องหมา น้องแมวเนี่ย เรียกว่าสิ่งมีชีวิตใช่ไหม คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วล่ะว่า อันไหนคือสิ่งมีชีวิต อันไหนคือสิ่งไม่มีชีวิต แต่ นักเรียนจะสามารถบอกได้หรือเปล่าล่ะ ว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่ง เราจะได้เรียนกันในบทนี้ แต่ก่อนอื่นในคลิปนี้นะคะ เราจะมารู้จักคำศัพท์กันก่อน คำศัพท์จะมีทั้งหมด 4 คำที่คุณครูจะนำมาให้นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยคำศัพท์ คำอ่านแล้วก็คำแปลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษให้นักเรียนฟังค่ะ คำแรกเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมกันก่อนนะคะ คำแรกนะคะมีพยัญชนะภาษาอังกฤษคือ E N V I R O N M E N T เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านพร้อมคุณครูก่อนนะ อีกรอบหนึ่งนะคะ E N V I R O N M E N T อ่านว่า
Environment.
อีกรอบหนึ่งนะ
Environment.
อีกรอบหนึ่งนะครูให้ฟัง5รอบเลย
Environment. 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 Environment.
แปลว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ที่ออกเสียงไปเมื่อกี้คือการออกเสียงที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเลยนะ ต่อไปคำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ L I V I N G T H I N G S L I V I N G T H I N G S นะคะ เรามาฟังคำอ่านภาษาอังกฤษกัน
Living things. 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 Living things.
แปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ต่อไปนะคะเราไปเรียนคำที่3กันเลยค่ะ คำนี้เหมือนคำเมื่อกี้เลย แต่มีคำว่า non มาเติมข้างหน้า non คือ non ตรงนี้นะ เรามาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ N O N L I V I N G T H I N G S อีกรอบนึงนะคะ N O N L I V I N G T H I N G S มาฟังคำอ่านกันค่ะ
Non-living things. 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 Non-living things.
แปลว่า สิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่ 4 คำสุดท้ายค่ะ คำนี้สั้นมากนะคะมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยตัว M O V E อีกรอบหนึ่งนะคะ M O V E เดี๋ยวเรามาฟังคำอ่านกันค่ะ
Move. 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 Move.
เมื่อกี้ให้ฟังไป 5 ครั้งนะคะ คำนี้แปลว่าเคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ ซึ่งคำศัพท์พวกนี้นะคะ เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ ทีนี้ครูมีคำศัพท์เพิ่มเติมมาให้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังก่อนนะ คำศัพท์คำนี้เดี๋ยวให้ฟังเฉยๆนะ มีตัว E X C R E T E ฟังนะ
Excrete. Excrete.
Excrete
Excrete.
Excrete นะคะ แปลว่า ขับถ่ายนั่นเอง แล้วก็มีอีกคำหนึ่งเอามาให้ฟังนะคะ R E P R O D U C E
Reproduce. Reproduce. Reproduce.
Reproduce นะคะ แปลว่า สืบพันธุ์นั่นเองนะคะ มีเพิ่มเติมให้2คำ ทีนี้เรามาดูงานที่เราจะได้ทำในคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำศัพท์ทั้งหมด 4 คำนะคะ มีคำศัพท์คำอ่านแล้วก็คำแปลนะคะ ให้เขียนลงในสมุดแล้วก็ฝึกอ่านด้วย หลังจากที่เรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อไว้ด้านล่างด้วย แล้วก็ถ่ายรูปงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งมาในอัลบั้มส่งงานวิทยาศาสตร์ป.2 สามารถส่งได้เลยนะคะ ส่งเมื่อไหร่คุณครูก็จะให้คะแนนทันทีเลยนะ ที่ตอนแรกคุณครูให้นักเรียนนำมาส่งตอนเปิดเทอมใช่ไหม แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ โรคระบาดที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนเรามากนะคะ แล้วก็มีการกระจายนะคะ อย่างรวดเร็วทำให้โรงเรียนเราตอนนี้ไม่สามารถที่จะ ให้นักเรียนมาเรียนตามปกติที่โรงเรียนได้ นะคะ แล้วก็เราไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน ดังนั้นเราก็เลยจะต้องเก็บคะแนนแบบออนไลน์แทนนะคะ ก็คือให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ เพื่อยืนยันนะคะว่าทำงานเสร็จแล้วจริงๆนะคะ มาให้คุณครู โอเคสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย